ค่ะกางเกงถัก ความยาวขาได้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ ตรงนี้คือส่วนเป้าเนาะเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป้า นะคะตรงตรงจุด mark นี้คือจุดเป้าที่แยกซ้ายขวานะคะ ก็คือถักความยาวถ้านับตั้งแต่เป้าตรงเนี้ย ลายนะตั้งแต่เนี่ยนะคะจนถึงปลายขาในแบบความยาว หกสิบแถวนะคะก็ยี่สิบชั้นนะคะนับ นับตั้งแต่เป้าตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ย จะได้ยี่สิบชั้นก็ประมาณหกสิบแถวนะคะพอถักเสร็จแล้วนะคะตรงชายกางเกงก็คือไม่ได้ใส่ลายอะไรนะคะในแบบ จะเลื่อนห่วงลง ทุกหลักค่ะตรงเพื่อที่เขาจะได้มีน้ำหนักหน่อยนะคะตรงนี้นะคะหรือว่าสามารถใส่ลายอื่นก็ได้ในแบบใส่เลื่อนห่วงนะคะก็คือพอเราถักถึงแถวที่ยี่สิบแบบนี้นะคะ อ่ะแถวที่ยี่สิบเนี่ยแถวแถวสุดท้ายแบบนี้ตรงเนี้ยในแบบจะเลื่อนห่วงนะคะลงทุกห่วง ทุกหลักตรงนี้ก็คือคุณสามารถใส่ลายอื่นก็ได้นะแต่ในแบบใส่แบบนี้ง่ายดีนะคะเลื่อนห่วง แบบนี้เลย ค่ะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ตรงที่มาร์ก นะคะแล้วเราก็ลง หลักทุกหลักเลยลงทุกหลักเลยค่ะ ก็พยายามดึงหลักเขาให้เสมอกันแบบนี้ ค่ะแบบนี้นะคะ นะคะ คือแทงจากเส้นเส้นเดียวนะคะหรือแบบนี้จะง่ายกว่า ค่ะ แทงเส้นเดียวอ่ะเดี๋ยวนะ ตรงไหน นะคะแบบนี้นะคะลงทุกหลักจน เหมือนอีกข้างหนึ่งจนครบรอบเลย ค่ะ แบบนี้ ค่ะ ค่ะ ขอบพอถักพอเสร็จแล้วเขาก็จะได้แบบนี้ข้างนี้คือเสร็จแล้วค่ะขาข้างเนี้ยนะคะเสร็จแล้ว ค่ะอันนี้คือปลายปลายกางเกงนะคะขอบแบบนี้แบบ แบบเบสิกเลยคือคิดคิดไม่ออกแต่เขาก็สวยดีนะแบบเนี้ยนะคะกันว่าตรงนี้เขาก็จะมีน้ำหนักหน่อยเนาะก็เดี๋ยวถักเสร็จทั้งสองข้างเดี๋ยวเรา เดี๋ยวถักข้างนี้ให้เสร็จเดี๋ยวพอหลังขั้นตอนต่อไปก็จะมา ถัก ขอบเอวนะคะขอบเอวตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ขอบเอวนะคะเราอะไรต้องใส่ขอบเอวขึ้นมานิดนึงนะคะตรงนี้ตรงเป้าเดี๋ยวให้ดูเป้า นะคะเวลาพับทบความ โค้ง ค่ะเดี๋ยวแบบนี้นะคะนะคะพับตรงตรงเป้า นะคะเขาจะมีความโค้งนะคะ ตรงเนี้ย ลายเนี่ยอันเนี้ยตรงนี้คือเส้นเอวการพับทบกางเกง แบบนี้นะคะอันนี้ขากางเกงความยาว ความยาวกางเกงอันนี้ภาพ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถักตรงนี้ให้เสร็จนะคะพอหลังจากเสร็จตรงนี้เราค่อยมาถักขอบเอวกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ วิธีการถักขอบเอวนะคะตรงวิธีขึ้นขอบนะในแบบขึ้นแบบนี้นะคะลงเพราะว่าตอนที่เราขึ้นแต่แรกอะเราจะมีเป็นช่องๆอย่างนี้ในแบบขึ้นต่อไหม นะคะต่อไหมขึ้นมาแล้วก็ลงพอหนึ่งคอ ช่องแรกสาม ช่องที่สองสองสามสองจะเห็นว่าจะสลับสามสองนะคะหรือว่าใคร จะจะใส่สามทุกช่องก็ได้นะคะแล้วแต่ความกว้างของแต่ละคนนะลองลองถักแบบนี้แล้วลองสวมดูว่า เราใส่ได้ไหมเนาะก็คือในแบบจะเป็นสามสองนะคะตรงนี้อันเนี้ยอันนี้สองอันนี้ต้องเป็นสามนะคะก็คือ หนึ่ง สองแล้ว สาม หาพอช่องต่อไปนะคะจะเห็นมีช่องตรงนี้ ก็จะเป็นสอง หนึ่งนะคะลงสองหลักพอหนึ่งคอ ค่ะ แล้วก็หลักต่อไปช่องต่อไปก็จะเป็นสาม ค่ะจนครบรอบเลยนะคะสำหรับแถวที่หนึ่งขอบในแบบเนี่ยจะถักขึ้นมาประมาณสามเซนติเมตรนะคะจากนี้ ก็ประมาณสามแถวหรือว่าสี่แถวนะคะ ค่ะอันนี้ความกว้างของขอบเอวก็ตามต้องการเลยนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบเอวแถวที่หนึ่งนะสรุปก็คือ เราลงช่องสาม สอง สาม สองนะคะสลับกันนะคะแบบนี้ จนครบรอบนะคะรอบที่หนึ่งครบ พอครบเขาก็จะลงตัวพอดีนะคะตอนแรกเราขึ้นสามจบท้ายสองก็จะถูกต้อง ค่ะตรงนี้ เราก็เลื่อนห่วงเลยค่ะเลื่อนห่วงติดกัน ไม่ตรงนี้เนาะ ค่ะก็เลื่อนห่วงแบบนี้ ค่ะก็จะจบพอแถวต่อไปเราก็ถัก พอหนึ่งคอนะคะลงทุกหลักค่ะ ค่ะถักครบรอบค่ะในแบบจะถักแบบนี้อีก สองแถวนะคะแถวนี้แถวหนึ่งแล้วก็อีกแถวหนึ่งก็คือสามแถว นะคะก็คือสำหรับขอบ กางเกง นะคะ หรือว่าสามารถทำวิธีอื่นก็ได้นะคะหรือว่าจะถักเป็นลายลูกฟูกก็ได้ หรือว่าจะใส่ยางยืดก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ ค่ะมาดูขอบเอวกางเกงขอบเอวกางเกงในแบบถักทั้งหมด แปดแถวนะคะแปดแถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โดยแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งถึงห้าเราถักแบบวนนะคะแล้วก็แถวที่หก เจ็ด แปดเราถักแบบพลิกกลับ แล้วก็ในแบบเริ่มต้นจุดกึ่งกลางนะคะจุดไม่ได้เริ่มต้นด้านข้างที่เริ่มต้นจุดกึ่งกลางเพื่อที่ ที่ถักพลิกกลับไปกลับมาตรงเนี้ย เพื่อที่จะใส่ยางยืดเวลาเปลี่ยนยางยืดนะคะนะคะเราจะทำเป็นช่องๆไว้แบบนี้ ค่ะเวลายางยืดเสียเราก็สามารถเปลี่ยนได้ก็คือปล่อยเขาอย่างนี้เลยนะคะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึง ไว้ตรงกลางหรือว่าใครจะเก็บไว้ริมก็ได้นะคะในแบบเป็นจุดกึ่งกลางเนาะแล้ว เอ่อเข็ม แถวแรก แถวแรกตรงนี้ ในแบบใช้เข็มขนาด สองจุดห้า มิลนะคะแล้วแถวที่สองถึงแถวสุดท้ายแถวที่แปด ในแบบใช้เข็มเล็กลงมาก็คือสองมิล นะคะก็คือ อันนี้คือ เทคนิคนะคะเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการใส่ยางยืดค่ะแล้วก็เชื่อมติดกันนะคะ เชื่อมติดกันในแบบจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะคะเขาจะได้ไม่ ก็กลับมาใช้เข็ม สองจุดห้า เหมือนเดิมโดยที่ ยางยืดในแบบกว้าง สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะก็คือถ้าถ้าพับทบจะสี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่สี่พับแบบนี้ ก็คือเขาก็ใหญ่กว่า นะคะพับทบนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีกัน วิธีก็คือเราถัก เราดูจำนวนหลักนะคะหลัก หลักนี้ ค่ะหลักนี้ ค่ะก็คือเป็นหลักนี้หลักนี้นะคะ เราก็พับทบ แบบนี้ก็จะเป็นหลักนี้จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็น ที่เราใส่พอหนึ่งคอที่เป็นสอง สาม สอง สามเรามาเชื่อมติดตรงนี้เลยนะคะเราเชื่อมหลักแรกตรงนี้ อ่ะนะคะหลักนี้เราดูหลักให้ตรงกันนะหลักนี้กับหลักนี้ จะเห็นว่าเป็นหลักพอหนึ่งคอ ในแบบก็คือแทงลงหลักนี้เลย หลักนี้นะคะเดี๋ยว เนี่ยค่ะสองเส้นเลยพาดสองเส้นแบบนี้ แบบแบบนี้ ค่ะเนี่ยค่ะหลักแรกสองเส้น ค่ะจะมีสามห่วงในเข็มแบบนี้ ค่ะแล้วก็พอได้แบบนี้ ควักธรรมดาเลยค่ะค่ะไม่ไม่เลื่อนห่วงนะคะควักธรรมดา แล้วหลักต่อไปก็จะมาอยู่ในจังหวะของหลักนี้หลักแรกตรงนี้ นะคะไหมอยู่อย่างนี้ ด้านไหมยาวอยู่ตรงนี้เราก็แทงหลักแรก นะคะหลักแรกตรงนี้ ใช้เข็มนะจิ้มลงตรงหลักแรกอ่ะตรงนี้หลักแรก ค่ะเพราะว่าการขึ้นอ่ะ นี่คือหลักแรกชุบ นะ ค่ะ พอได้หลักแรกตรงนี้เราก็มาแทงหลักที่สองก็คือถัดจาก ถัดจากตรงนี้นะคะตรงนี้จะเห็นตรงนี้ อืม ค่ะ ได้แบบนี้เขาจะมี จะมี ห้าห่วงเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้เราพาดมาหมดเลยแบบนี้ แล้วก็ควักธรรมดา ค่ะก็จะเห็นตรงนี้เขาก็จะติดกัน นะคะแล้วดูหลักให้ตรงกันนะคะพอหลักต่อไปหลักนี้จะเป็นสามเราก็มาหลักถัดไปเลยก็คือหลักนี้ หลักนี้เลยนะ แทงตรงนี้นะคะตรงหลักนี้ แล้วก็มาแทงหลักนี้ต่อไปนะคะไล่เป็นหลักๆไปเนาะเนี่ยแต่ว่าในแบบจะแทงตรงนี้ทีละสองเลย ค่ะ นะคะแบบนี้ ค่ะแล้วเราก็ ควักไหมผ่านมาแบบนี้ แล้วก็ควักธรรมดาแล้วก็ทำซ้ำ ตรงนี้ ค่ะพยายามดูหลักเขาให้ตรงกันนะ ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยว เขาจะเบี้ยวไม่สวยนะคะ อ๋อในแบบทั้งหมดหลักเนี่ยที่ถักขอบเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหลักนะคะลืมลืมบอกไป แบบนี้ ค่ะ ขาได้ หลักถัดไป ค่ะแล้วก็แทง แบบนี้ ค่ะจะเห็นให้ดู นะคะเส้นที่เราเชื่อมติดกันนะคะตรงนี้ พับทบแบบนี้อันนี้คือด้านโชว์ ค่ะนะคะเราก็สอยแต่ระหว่างที่สอยนะคะเราก็แนะนำว่า เราก็สอด ตรงเนี้ยใส่ใส่ใส่ยางยืดไปในตัวนะคะจะได้ใส่ง่ายแล้วก็พยายามดึงค่ะเราก็ แบบเนี้ยแล้วก็เราก็สอย เชื่อมติดกันต่อได้เลยนะคะก็ใส่ยางยืดไปในตัวเลยนะคะ นะคะ นะคะเดี๋ยวทำแบบนี้จน ครบ หลักสุดท้ายเลยนะคะจนครบทั้งรอบเลยเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอน ครบรอบเลยจ้ะ อ่าติดอะไรอ่ะ นะ ค่ะขอบเอวมาถึงหลักสุดท้ายก็คือหลักตรงเนี้ยสามหลักสุดท้ายนะคะหนึ่งสองสามนะคะแถวแรกที่เราเชื่อมพลิกกลับมาเนี่ยจะเหลือตรงนี้สามหลักหนึ่งสองสามเนาะสามหลักสุดท้าย แล้วก็ ค่ะตรงนี้ สามหลักสุดท้ายหนึ่ง หลักที่หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หลักที่สอง คือหลักนี้ เกี่ยวสอง หลักที่สอง ค่ะและหลักสุดท้ายเพราะหลักนี้เราเชื่อมแล้วอันคือหลักนี้คือหลักสุดท้าย ค่ะ หลักสุดท้ายตรงนี้ ค่ะ ก็จะจบนะตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนห่วงได้เลยนะคะหลักนี้เพราะตรงนี้เราไปเชื่อมนี่แล้วเราเราก็เลื่อนห่วงได้เลย ตรงนี้เราเลื่อนห่วง ก็เลื่อนห่วงอีกหลักนึงก็สามารถ ตัด ไหมได้เลยค่ะเสร็จแล้วเนาะเนี่ยค่ะนี่ขอบทั่วไป ค่ะขอบ ค่ะขอบที่เราเชื่อมเสร็จแล้ว ค่ะแล้วเราเอ่อความ อะไรนะยางยืดนะคะก็คือไม่ได้มีกฎอะไรนะคะใช้กฎคือวัด กับตัวจริงได้เลยนะคะวัดกับเอวรอบเอวจริงไม่ได้มีสูตรอะไรเลยนะคะแล้วเราก็ เชื่อม ใช้เข็มนะคะใช้เข็ม สอย ค่ะขออนุญาตสอยมือนะคะตรงนี้เข็ม สอยมือเลยนะคะก็ดู นะคะคือภาพรวม ค่ะขอบเอวกางเกงเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะก็คือสำเร็จรูปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตรงเนี่ยค่ะตรงด้านในเนาะด้านในก็จะเว้นช่องไว้แบบนี้เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย หรือว่าคุณไม่ต้องสอยก็ใช้ตรงนี้ ร้อยก็ได้นะคะไขว้ตรงนี้ปิดเขานิดนึงก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเย็บ ติดกันนะคะแค่ ใช้เชือกร้อยตรงนี้นะคะเชือกตรงเนี้ยก็ได้นะคะหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วเก็บไหมเลยก็ได้นะคะก็คือตะเข็บด้านใน ค่ะที่เราถัก ฟักธรรมดาตรงนี้ก็จะแบบนูนๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะ แข็งแรงดีนะคะก็คือความขอบเอวเนี่ยประมาณ ประมาณสี่เซนติเมตรเดี๋ยวดูนะคะ ขอบเอว อ่ะสามเซนสามเซนติเมตรนะคะสามเซนนะคะ อันนี้ความกว้างของขอบเอวก็ตามสะดวกเลยนะคะ ความนะคะ นะคะก็เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะให้ดูเป้า เวลาพับเป้าตรงนี้เขาจะสวยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะเขาจะโค้งสวย แบบเนี้ยนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามติดชมนะคะวิดีโอหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ